จากกรณีที่เพจดังเพจใหญ่นะครับ ได้ลงข่าวน้องแพรวธิดา
ค่ะ
โดยพาดหัวว่าน้องแพรวธิดาเหมือนลาออกอะไรอย่างนี้ก็ทำให้เป็นที่ตกอกตกใจเป็นอย่างมากของแฟนคลับแฟนเพลง
ค่ะอืม ค่ะ
หลายๆ คนยังอ่านข่าวไม่หมดเห็นแค่พาดหัวเขาก็ตกใจแล้ว
ค่ะอืม
เพราะว่าจากพาดหัวก็ตีไปได้หลายอย่างหลาย
อืม
ๆ อย่างเนาะอ่ะพาดหัวเขาพาดบอกว่า
อืม
ขอลาออก นางเอกหมอลำดัง โพสต์ขอลาออกจาก
อือฮึ
แล้วก็แฮชแท็กแพรวธิดาเนี่ย
อืม
จากตรงนี้มันมันมีคำว่าขอลาออกด้วยอะไรด้วยอย่างนี้ไง
อืม
มันก็เลยทำให้คนโยงไปได้หลาย
ค่ะ
ๆ อย่างเนาะบางคนอาจจะไม่เข้าใจ
อือฮึ
บางคนอาจจะไม่ได้อ่านในเนื้อข่าวก็มี ทีนี้ล่าสุดนะครับ
ค่ะ
ทางผู้จัดการแพรวธิดาก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวเนาะเมื่อ
ค่ะ
วันสองวันที่แล้วนี่แหละก็บอกว่ายังไงบ้างพี่ยาย่า
ค่ะ บอกว่าขอชี้แจงเรื่องการลงข่าวของเพจดังดังกล่าวอืมบอกว่าซึ่งทำให้เกิดความเข้าใจผิดต่อนางเอกแพรวธิดาเสียงวิหกอ่าแพรวธิดายังอยู่ที่คณะหมอลำเสียงวิหคและยังเป็นนางเอกประจำทีมงานตามที่มีสัญญากับบอสนกและบอสนุและสัญญาใจที่รักและอยู่กับองค์กรไม่ได้ลาออกไปอยู่คณะไหนทั้งสิ้นและไม่มีแผนการจะลาออกใดๆทั้งสิ้นค่ะการโพสต์ของแพรวธิดาไม่ได้ต้องการสื่อถึงการลาออกจากคณะแต่ลาออกจากการเป็นไซนัส
อือหือ อืม
ภูมิแพ้ หูอื้อมาตั้งแต่เดือนกันยายนจนเป็นปัญหาต่อการทำงานอยากลาออกจากการเป็นตัวเองที่ป่วยเรื้อเรื้อรังจนจนไม่หายจนเป็นที่น่ารำคาญของตัวเองผู้จัดการแพรวธิดาในฐานะผู้ดูแลได้รับมอบหมายให้ให้เป็นผู้อธิบายข้อมูลความจริงและชี้แจงค่ะฝากช่วยแชร์โพสต์นี้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะผู้จัดการแพรวธิดาอืม
อืมหือ ก็เป็นประเด็นขึ้นมาเลยนะเนาะใช่ไหมอ่ะเข้าไปส่องคอมเมนต์กันหน่อยครับ
ค่ะ อือฮึ
บอกว่ายังไงกันบ้าง อืม
อืมลองดูค่ะ
คอมเมนต์แรกก็บอกว่า แพรวธิดาก็เลยดังอีกแล้ว
เอา
อ่าก็เลยเป็นกระแสเนาะก็เลยดังขึ้นมาเลย เพราะว่าเพจดังเพจใหญ่เพิ่นได้ลงข่าวไปอ่าต่อมาก็บอกว่าดีใจค่ะที่น้องยังอยู่กับวงเสียงวิหค
ค่ะ
กำลังใจค่ะคนสวยสู้ๆปังๆนะคะอ่า
อืม
ต่อมาก็บอกว่าถ้านางเอกคนนี้ออกจากเสียงวิหคก็คือจบ
โอ้แรงนะอืม
อืมแรงอยู่นะ อ่าน้องแพรวก็ได้มาคอมเมนต์เนาะ
ค่ะ
บอมีวันจบดอกจ้าอย่าว่าแบบนั้นอ่า
อ่า
ฝากซอยเสียหมอลำเสียงวิหคอีกจักคณะในเด้อจ้า
อ่าอืม
อื มอ่าใช่ใช่ไหมล่ะแต่ว่ามันเกินไปไงแพรวก็เลยออกมาตอบว่าถ้าออกแพรวออกไปคนเดียวก็จบมันก็ไม่จบหรอกแต่น้องแพรวก็ไม่ออกแน่นอน
ค่ะ ค่ะอืม ค่ะ
น้องแพรวจะอยู่เคียงข้างกับเสียงวิหคไปแน่นอนครับอ่า
อืม
สู้ๆเด้อแพรวธิดาคนแบบนี้ยังมีอีกหลายอืมอ่ะคนนี้ก็บอกว่าโอ๊ยโล่งใจค่ะโอ้โล่งใจแล้วค่ะ
อืม อือหือ
ก็คือโล่งใจที่อ่ะน้องเขาได้ออกมาบอกแล้วว่าน้องไม่ได้ลาออกเพราะหลายๆคนก็อาจจะเข้าใจแบบคลาดเคลื่อนได้
ค่ะ อืม อ่านแว็บแรกก็คือเนาะแว็บแรกอะแว็บแรกอะเออ
อ่าอ่าแว็บแรกแว็บแรกอือฮึ อืม
นี่
อ่านี่ไงคอมเมนต์นี้ก็บอกว่าแพรวธิดาก็โพสต์ ทำไมบอกว่าขอลาออกจากแพรวธิดาข่าวมันรู้แล้วว่า มันจ้องที่จะตีข่าวอยู่อ่าแล้ว
อืม
เพราะฉะนั้นโพสต์นั้นเดี๋ยวนะเพราะฉะนั้นโพสต์อะไรต้องระวังด้วยเป็นศิลปินอ่าสู้ๆจ้าจาก
เพราะฉะนั้นโพสต์อะไร อืม
เอฟ ซี คนหนึ่ง
อ๋อนี่ไง พอมาถึง พอ พอมาถึงตรงนี้ปุ๊บ
อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ
พอมาถึงตรงนี้เดี๋ยวจะเข้าตรงที่น้องแพรวออกมาอันนี้นะ
อ่ะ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 
อืม
นี่นะครับแล้วก็แพรวธิดาก็ออกมาตอบบอกว่าขอบคุณนะคะต่อไปหนูจะคิดให้กว้างๆกว่านี้
ค่ะ
อ่าไม่มีเจตนาไม่ดีแค่โพสต์ลาออกจากตัวเองอืม
ค่ะอืม
ไม่คิดว่าคนจะคิดไปไกลขนาดนั้นขอโทษนะคะขอโทษจริงๆอ่า
อืม อืม ค่ะ
แล้วคอมเมนต์นี้ก็ยังมาตอบกลับอีกคนที่อยู่ข้างบนนี้นะเขามาบอกว่าช่างมัน
ค่ะ ค่ะ
ข่าวเพจน่ะมันก็ตีความหมายได้หลายอย่างแหละอ่ามันไม่เหมือนข่าวทางทีวี
อ่า
อย่าไปแคร์อย่าไปใส่ใจทุกวันนี้คนเขาดูข่าวเขารู้ทันหรอกชอบรักคือเก่าติดตามตลอดจ้าน่ะคุณแม่ข้างบนก็มาคอมเมนต์แพรวธิดาก็มาตอบกลับอีกนะครับบอกว่าขอบคุณหลายๆจ้า
อ่า ค่ะ อ่า
อ่านี่นะครับ
นั่นแหละค่ะอ่ะ
อ่าต่อมาอีกสักหน่อยเนาะ อ่าเอาขึ้นแนวสันลงข่าวไปทัวร์สิกามี่ครับอืม
อ๋อ
อืมคนดังค่าขยับนิดหน่อยก็เป็นข่าวดังค่าเพราะนักข่าวรอบตัว
อืม
เลยเป็นกำลังใจให้หายไวๆนะคะ
อืม
อืม
อ่ะค่ะ เนาะ
อืมประมาณนี้เลยอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
จ้ะ ยังไงคะ
อ่ะคอมเมนต์นี้นะครับขออนุญาตอ่านหน่อยเนาะคอมเมนต์หนึ่ง
อ่า
เขาแค่ตั้งหัวข้อข่าวเพื่ออยากหาคนเข้าไปดูไปกดไลค์กดแชร์ข่าวเขาเท่านั้น
อืม
สื่อทุกวันนี้เป็นแบบนี้กันหมด ทำเพื่อเงินมากกว่าจรรยาบรรณ
อืม
อืม ชอบสร้างกระแสสังคมให้คนเข้าใจผิดทะเลาะกันก็มี
โอ้ นี่
อ่าอันนี้ก็ก็ก็แรง
ก็เป็นเรื่องบางหนึ่งคอมเมนต์เนาะ
อ่าก็แรงนิดนึง
จนค่ะ จนนี่แหละก็เป็นกระแสที่แบบมีคอมเมนต์เนาะ
อือฮึ
คอมเมนต์ในในในทั้งตัวเพจของน้องแพรวธิดาเอง
อืม
ในหน้าเพจของน้องเองก็คือ มีการเขาเรียกว่า ถกเถียงกันแหละถกเถียงกันเกี่ยวกับเกี่ยวกับข่าวเมื่อวันสองวันที่แล้วเรื่องพาดหัวข่าวอันนี้
อืม อือฮึคอม คอมเมนต์เยอะมากเลยเนาะ
ใช่ค่ะ คอมเมนต์เยอะมากเลย จนน้องแพรวธิดาเนี่ย น้องแพรวธิดาได้ออกมาเคลื่อนไหวแล้วบ่าวโจ ได้ออกมาไลฟ์สดเมื่อเช้านี้เอง
อืม อือฮึ
ได้ออกมาไลฟ์สดผ่าน เฟซบุ๊ก ของแพรวธิดานี่แหละ ผ่านเพจของน้องแพรวธิดา จนได้อธิบายถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นบอกว่าเนี่ยเพิ่งจะมีเวลา เพราะว่าตอนไปทำการแสดงสัญญาณก็ไม่ค่อยจะมี ก็คือมันติดติดขัดก็เลย
อืม
ก็คือใจจริงก็ไม่ได้อยากออกมาไลฟ์สด ไม่ไม่ได้อยากออกมาพูดถึงอะไรหรอก อยากจะปล่อยผ่านเสียด้วยซ้ำ
อือฮึ
อ่า แต่เพราะว่าทนกระแสจากพ่อพ่อแม่แม่เนี่ยไม่ไหว อ่า บอกว่า
อืม
ถ้าไม่แพรวไม่ออกมาพูดเนี่ยก็จะก็เป็นการเหมือนว่าทำไมแพรวเงียบไปล่ะอะไรอย่างเงี้ยแพรวสร้างกระแสหรอแพรวหาแสงหรือเปล่าว่าอย่างนั้น
ครับผม อืม อือฮึ
น้องแพรวก็เลยว่าน้องแพรวไม่ได้หาแสงแต่อย่างใดน้องแพรวบอกว่าอ่าแพรวก็เป็นศิลปินคนนึงเป็นคนคนหนึ่งนี่แหละเหมือนแบบเหมือนกับพ่อพ่อแม่แม่ทุกคนนี่แหละแพรวก็กินข้าวเป็นร้องไห้เป็นอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้อ่าเพราะฉะนั้นแล้วก็อย่าอย่าอย่าเอาโพสต์ของแพรวอะไปไปโยงเกี่ยวกับวง
อืม ครับ อืม อืม อือฮึ
อ่าเพราะบางทีแพรวก็โพสต์เรื่องส่วนตัว
ครับ
เพราะฉะนั้นเพราะว่าเห็นเห็นไหมครับบางทีเนี่ยน้องแพรวว่านี้เห็นไหมครับบางทีแพรวไม่ค่อยอยากจะโพสต์อะไรหรอกเพราะว่าบางทีแพรวก็ชอบโพสต์แบบโพสต์ชอบโพสต์แบบนี้ตลอดอยู่แล้วแต่ก่อนอ่ะแต่คนก็ชอบไปโยงเป็นดราม่าแพรวถึงไม่อยากจะโพสต์อะไรเพราะแล้วแพรวก็ไม่ได้อยากหาแสงหรือว่าหาเรื่องอะไรมาให้แพรวปวดหัว
อืม อืม ครับ อือฮึ
เพราะว่าพ่อพ่อแม่ก็รู้ว่าแพรวเจออะไรมาบ้างอืมน้องแพรวก็คือเจอบอกว่าน้องแพรวก็คือเจอเรื่องดราม่าเนี่ยมาเยอะเหมือนกันก็ไม่อยากให้มีเรื่องดราม่าอีกทุกวันนี้แพรวทำงานอ่ะแพรวมีความสุขดีที่อยู่กับหมอลำเสียงวิหคแล้วน้องแพรวก็ยังยืนยันอีกว่าน้องแพรวไม่ได้ออกไปไหนคือ
อืม ครับ อืม อือฮึ
ในชีวิตที่การเส้นทางเป็นหมอลำเนี่ยจะอยู่กับเสียงวิหคไปตลอดจะอยู่ตรงนี้มีความสุขดีมีความสุขมากอยู่ตรงนี้มีความสุขมากส่วนปัญหาเขาเรียกว่าปัญหาใน
ครับ อืม ด้านสุขภาพ
อ่าด้านสุขภาพด้วยตัวเองด้วยปัญหาอะไร
อือฮึ
ของตัวเองเนี่ยปัญหาทางบ้านมันก็มีกันทุกคนแหละ
อืม
อ่าแต่ว่าแพรวจะไม่เอามารวมกันกับปัญหาที่ทำงาน
อือฮึ
ให้มารวมกับวงเพราะว่าแพรวจะแยกแยะกันแยกแยะกันระหว่างปัญหาของแพรวเองกับปัญหาการทำงานไม่ไม่ไม่อยากให้เอามารวมกันเพราะฉะนั้นแล้วก็อยากจะฝากถึงว่าพ่อแม่แม่ว่าไม่ต้องเอาไม่ต้องเอาแพรวน่ะไปโยงกับทางวงแพรวกับวงแพรวไม่มีปัญหาใดๆกับใครทั้งสิ้น
ครับ อืม อืม ครับผม
อ่าแพรวกับวงเนี่ยกับเสียงวิหคเนี่ยรักกันดีคืออยู่ในวงสบายใจมากตอนนี้คือสุดๆเสียงวิหคคือที่สุดสำหรับแพรวธิดาแล้วตอนนี้อืม
ครับ อืม ๆอา โอเคครับก็
นี่เป็นบางส่วนนะบ่าวโจอืม
อาก็ประมาณนี้เนาะ น้องแพรวธิดาก็ได้ออกมา มาไลฟ์สดพูดคุยกรณีดังกล่าวแล้วว่า
อืมฮึ
อ่า น้องก็ไม่ได้ลาออก ก็คือบทสรุปเรื่องนี้นะครับ น้องแพรวธิดาไม่ได้จะลาออกจากวง
ค่ะ
น้องแค่โพสต์ว่าอยากจะลาออกจากการเป็นตัวเอง จากการเป็นแพรวธิดาเนี่ย
อืม
เพราะว่าปัญหาหลาย ๆ อย่างมันมารุมเร้าเรื่องปัญหาสุขภาพเอย อะไรเอย อะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออ บางทีมันก็เหนื่อยอ่า
ใช่
อยากจะให้เข้าใจน้องด้วย คนตีข่าวก็
อืม ใช
อ่ะ
่
ก็เขาก็อาจจะไม่ได้ <laughs> ไม่รู้อ่ะ ไม่ได้มีเจตนาหรอกแต่คน
ใช่แต่ แต่น้องแพรวก็ไม่ได้ติดใจอะไรขนาดนั้นแต่แบบว่าน้องแพรวคือเป็นห่วงพ่อพ่อแม่
อือฮึ อ่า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 
เอฟ ซี ซะมากกว่าอ่ากลัวจะเข้าใจผิดอืมเข้าใจผิดว่าเอ๊ะยังไงอะไรหรือเปล่าน้องน้องแพรวก็ได้ออกมาไลฟ์สดนี่แหละอืมก็
อ่ากลัว กลัวกลัวเอฟซีเป็นห่วง อืม ครับผมสรุปน้องแพรวธิดาไม่ได้ลาออกนะครับแล้วก็ไม่คิดจะลาออกไม่คิดจะทิ้งเสียงวิหคไปไหนเลยแพรวรัก
อืม ใช่ ใช่ค่ะ
แพรวรักองค์กรเสียงวิหค
ใช่
อืม
น้องแพรวว่าน้องแพรวมีความสุขมากตอนนี้ที่อยู่กับองค์กรเสียงวิหคค่ะเพราะฉะนั้นแล้วเป็นกำลังใจให้น้องแพรวธิดาค่ะอยู่คู่กับองค์กรเสียงวิหคต่อไปนะคะ
ครับ ครับผม ครับผม ครับผมแล้วถ้ามีปัญหาสุขภาพหรือว่าเจ็บป่วยอะไรก็ขอให้หายไวๆนะครับเนาะ
ค่ะ
สู้ๆนะครับคนเก่ง
ค่ะ
อ่า ขอให้ดังๆปังๆแบบนี้ตลอดไป
อ่ะ
ขอให้แฟนคลับรักเยอะๆนะครับ
ค่ะสำหรับวันนี้เราสองคนขอลาไปก่อนพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ